สวัสดีค่ะหมอเอนะคะใน อี พี นี้หมอจะมาพูดในเรื่องของโรคต้อละกันนะคะว่าโรคต้อมันเป็นยังไงมีอะไรบ้างเอาโรคต้อหลักๆนะคะอยู่สามโรคละกันก็คือในโรคของต้อหินต้อกระจกแล้วก็ต้อเนื้อหรือต้อลมนะคะสามโรคนี้เนาะแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับใครที่ดูทาง YouTube นะคะฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เอาล่ะค่ะทีนี้มาฟังกันเลยนะคะว่าโรคต้อ เป็นยังไงบ้างเริ่มจากโรคแรกนะคะก็คือในเรื่องของโรคต้อกระจกนะคะโรคต้อกระจกเนี่ยก็คือว่ามันจะเกิดจากในเรื่องของความดันในลูกตามันสูงนะคะความดันในลูกตาเนี่ยมันสูงเนื่องจากว่าระบบการไหลเวียนของเหลวภายในลูกตาเนี่ยมันผิดปกติไปทำให้การระบายของเหลวนั้นไม่ดีก็เลยทำให้เกิดความดันในลูกตานั้นสูงแล้วก็ไปกดทับในเรื่องของระบบประสาทของสายตาของดวงตานะคะก็เกิดขึ้นเป็นต้อหินขึ้นมานะคะ สาเหตุหลักๆของโรคต้อหินนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของ หนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบใช้ยาหยอดตาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เยอะๆพวกนี้นะคะก็จะไปรบกวนนะคะทำให้ความดันในลูกตานั้นแบบอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะโอกาสที่จะเสี่ยงต่อเป็นโรคหินโรคต้อหินก็จะเป็นได้เยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็อาจบางคนอาจจะมีในเรื่องของกรรมพันธุ์นะคะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยเป็น อาจจะเคยอาจจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงนะคะที่จะเป็นโรคต้อหินได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนั้นนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานหรือโรคไทรอยด์นะคะโอกาสที่จะทำให้เราเป็นโรคต้อหินได้ก็จะมีเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาอย่างเช่นคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดเราสูงมากเกินไปนะคะมันก็จะทำให้หลอดเลือดนะคะหลอดเลือดฝอยโดยเฉพาะที่ดวงตาเนี่ยมันจะเป็นหลอดเลือดฝอยที่แบบเล็กมากนะคะ อาจจะมีทำให้ กระตุ้นทำให้ความดันในดวงตาของเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะคะก็โอกาสเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เป็นโรคต้อหินได้เหมือนกันนะคะนอกจากนั้นการประสบอุบัติเหตุนะคะทางด้านดวงตานะคะทำให้เกิดการกระทบกระเทือนเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแรงดันหรือว่าความดันในลูกตาแบบอย่างเฉียบพลันนะคะโอกาสก็จะทำให้เป็นโรคต้อหินได้เหมือนกันนะคะแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องค่าสายตาอย่างเช่นคนที่ปัญหาสายตาสั้นหรือสายตายาวและมีค่าสายตาที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วนะคะอันนี้ก็จะเป็นโอกาสแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงให้เราที่จะเป็นโรคต้อหินได้เหมือนกันนะคะโรคที่สองเนาะเป็นโรคต้อกระจกต้อกระจกเนี่ยก็คือว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับในเรื่องของกระจกตาหรือว่าเลนตานั่นเองนะคะมันก็จะมีความขุ่นนะคะพออายุมากขึ้นนะคะเกิดจากแบบอายุมากขึ้น สี่สิบห้าสิบ อ่ะก็จะเริ่มมองเห็นและกระจกตามันเริ่มมีความขุ่นความใสมันลดลงมันก็กระทบ ส่งผลทำให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นของเรานั้นลดลงก็จะเกิดภาพมัวภาพเบลอนะคะมองไม่ค่อยชัดได้เหมือนกันนะคะสาเหตุก็หลักๆเลยคือในเรื่องของอายุนะคะอายุที่มากขึ้นก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเป็นโรคต้อกระจกได้นะคะแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่ใช้ยาพวกยาหยอดตาผสมสเตียรอยด์นะคะก็เนี่ยก็มันก็จะเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ก็จะทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับเรื่องของสายตานะคะบุหรี่พวกนี้ควันอะไรพวกนี้นะคะมันก็จะมีผลทำให้หลอดเลือดฝอยหดตัวหรือแข็งตัวนะคะมันก็จะทำให้กระจกตาเนี่ยมีความขุ่นหรือว่ามีความใสลดลงนะคะก็มีผลทำให้เพิ่มโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรคต้อกระจกได้เหมือนกันนะคะแล้วนอกจากนั้นคือเรื่องของแสงแดดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจออิเล็กทรอนิกส์แสงแดดแสง ยู วี อะไรพวกนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดโรคต้อกระจกได้เหมือนกันนะคะอาการก็อย่างที่บอกคือมองเห็นไม่ชัดภาพมัวนะคะอาจจะมีแสบตาเคืองตาได้บ้างเหมือนกันเนาะแล้วก็ต้อชนิดที่สามนะคะคือเรื่องของต้อลมแล้วก็ ต้อเนื้อ นะคะต้อลมต้อเนื้อเนี่ยก็ชื่อก็บอกสาเหตุเนี่ยก็เกิดจากพวกมลภาวะคือลมฝุ่นละอองนะคะแสงแดดต่างๆที่ทำให้เกิดการระคายเคืองของตาแล้วมันจะทำให้เกิดเป็นติ่งเนื้อนะคะที่ลุกลามตั้งแต่หัวตาไปจนแบบถ้าเกิดลุกลามไปจนถึงพวกรู ม่านตาพวกนี้บดบังปุ๊บก็จะทำให้เราสูญเสียการมองเห็นได้เหมือนกันนะคะสาเหตุก็คืออย่างที่บอกไปแล้วก็คือว่าเกิดจากเรื่องของสภาวะสภาวะแวดล้อมต่างๆฝุ่นนะคะที่มีมากเกินไปลมนะคะที่แรงๆปะทะเข้ากับดวงตาของเราแล้วก็แสงแดดนะคะก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดโรคนี้อาการนะคะก็คือจะทำให้เกิดรู้สึกคันระคายเคืองนะคะอาจจะมีตาแดงบ้างอะไรบ้างนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นโรคต้อสามชนิดนะคะก็ที่จะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของการมองเห็นได้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะสายตาเป็นหน้าต่างของดวงใจนะคะเราก็ควรที่จะดูแลก่อนที่เราจะสูญเสียการมองเห็นนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของวุ้นในตาเสื่อมแล้วก็จอประสาทตาเสื่อมกันใน อี พี หน้าละกันนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ